กรมฝนหลวงและการบินเกษตรร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีใช้อากาศยานสำหรับพ่นละอองน้ำแรงดันสูงเพื่อควบคุมและบรรเทาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน เมตรนะครับ เครื่องลำนี้แหละครับ โดยมีการใช้ท่อโปรยติดตั้งอยู่บนอากาศยาน แล้วก็ติดเครื่องพ่นสเปรย์ฉีดน้ำแรงดันสูง พร้อมกับบรรจุถังน้ำจำนวน สาม ถังที่สามารถบรรจุน้ำได้มากกว่า สองพัน ลิตร และใช้แรงดันในการส่งน้ำไปยังหัวฉีดทั้ง สิบสอง หัวที่ติดตั้งอยู่ใต้เครื่องบินครับโดยสามารถพ่นละอองน้ำได้ไกลประมาณ สิบ เมตร และครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร คาดว่าวิธีนี้จะสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในอากาศ ควบคู่ไปกับปฏิบัติการฝนหลวงนะครับ ส่วนรายงานจุดความร้อนล่าสุดเมื่อวานนี้ จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังมีจุดความร้อนสูงสุดเนี่ย สามร้อยแปดสิบสอง จุด รองลงมาคือที่จังหวัดเชียงรายครับ สองร้อยสิบหก จุด แล้วก็น่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดรายงานคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ พบว่าภาคเหนือมีพื้นที่ที่ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดง สิบเก้า พื้นที่ จุดที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงสุด ยังคงอยู่ที่ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ สองร้อยเก้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาก็คือตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สองร้อยห้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ที่ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สองร้อยสามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ